มันเริ่มจากภาพเมฆดาวเทียมนะฮะจะเห็นภาพล่าสุดตอนนี้ก็มีเมฆเยอะแล้วนะฮะเนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้วก็ไอตัวพายุก็เคลื่อนที่สูงไปทำให้หย่อมโลที่เป็นร่องที่พาดผ่านอยู่ในอดีตเนี่ยแล้วก็เหินขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็เริ่มจะแผ่ตัวกลับลงมาแล้วนะครับโดยเฉพาะมีลมมรสุมมาบวกให้ เพราะฉะนั้นฝนก็จะดีในวันนี้ด้วยนะครับฝนจะตกแบบเป็นกลุ่มๆกระจายนะครับแต่ว่าไม่ได้ปูพรมนะฮะตรงไหนฝนตกก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ก็จะให้ดูอันนี้ก็คือ 10:40 น.นะจะเห็นว่าหย่อมโลอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนี่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เป็นร่องเนี่ยนะฮะพาดผ่าน มันก็ขึ้นไปตามพายุตัวนี้ แต่วันนี้ร่องมรสุมเนี่ยอยู่ไม่ไกลบ้านเราเลยอยู่ด้านตอนจีนตอนใต้กับทางเวียดนามลาวอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีลมใต้เข้าไปเสริมนะครับ ก็จะช่วยทำให้เกิดฝน ดีพอสมควรนะครับ ต่อมาก็ มาดูการวิเคราะห์อากาศรายวันนะฮะก็มาดูลักษณะของการเปลี่ยนแปลงลมฟ้าอากาศประจำวัน ซึ่งก็ดูตรงนี้ได้นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ World Wide Web นะครับมาตรงนี้แหละ อย่างนี้นะครับ อันแรกก็ดูเป็นความกดอากาศก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่า ความกดอากาศใน 48 ชั่วโมงคือตั้งแต่วันนี้วันที่ 6 จนถึงวันที่ 8 นะฮะ 48 ชั่วโมงก็พายุเคลื่อนที่จากไปก็จะทำให้ร่องในกลับมาที่เดิมนะครับอันนี้คือตอนนี้วันที่ 6 อันนี้คือวันที่ 8 จะเห็นว่าร่องจะเริ่มกลับมาแล้วก็ลมใต้จะพัดแรงขึ้นก็ทำให้ความชื้นเจอกับแสงแดดเจอกับหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งจะเป็นตัวนำพาสร้างเมฆและฝนขึ้นมาในอนาคตนะครับ ต่อมาก็มาดูลมระดับล่างจะเห็นว่าลมที่พัดระดับล่างนี่เป็นลมใต้มากขึ้นเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับแล้วก็ ทิศทางค่อนทางใต้ก็จะเอาน้ำ จากความชื้นนะฮะจากทะเลอันดามันแต่ว่าปกติถ้าทะเลอันดามันจะติดภูเขาแต่ถ้าลมชอนใต้มากๆมันจะเข้าอ่าวไทย ก็ทำให้ความชื้นจากอ่าวไทยเนี่ยเข้าไปสู่ประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะภาคตะวันออกภาคอีสานภาคกลางอะไรแบบเนี้ยมากขึ้นนะครับ จากภาพที่เห็นนะครับ ต่อไปไปดูลมที่ระดับฐานเมฆก็พัดในแถวคล้ายๆกันนะลมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ค่อนไปทางใต้ตอนพายุเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบนอันนี้คือวันนี้นะฮะวันนี้ก็เคลื่อนเฉียงมาเมื่อพายุขึ้นข้างบนก็จะมีการยกตัวขึ้นมามากขึ้นนะครับ ก็จะนำพาความชื้นเข้ามาระดับหนึ่งนะครับก็พอจะมีฝนให้เราเห็นตลอดเวลานะครับ ต่อมามาดูลมระดับ500ซึ่งปกติแล้วจะต้องหมุนวนในทิศทางทวนเข็มเหนือบ้านเรานะครับ แต่ถ้าคิด anti ก็คือตามเข็มก็แย่หน่อย ซึ่งตอนนี้จากภาพที่เราเห็นเนี่ยอาจจะดูงง เรามาดูภาพนี้แล้วกันจะได้ง่ายขึ้นก็คือ ค่า relative นะฮะมันจะเห็นค่าบวกค่าลบ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งพายุเราเห็นว่าค่าบวกเห็นไหมฮะเป็นตัวสีเทาๆตรงนี้ นั่นก็หมายความว่าค่ามาทางค่าบวกเนี่ยเป็นค่ายกตัวอากาศจะสร้างเมฆและฝนนะครับแต่ถ้าค่าลบไม่มีนะฮะบ้านเราอยู่ในกึ่งประมาณสัก 0 1 2 ประมาณนี้นะฮะวูบวาบก็ยังมีฝนได้อยู่นะครับอาจจะมากน้อยอีกเรื่องหนึ่งขึ้นอยู่ความชื้นกับลักษณะของลมที่พัดนะฮะ จากทั้งหมดทั้งปวงนี้เราก็สรุปได้ว่าฝนบ้านเรายังเยอะอยู่นะครับต่อมามาดูเรื่องคลื่นลมนะฮะ ซ้ายมือเป็นลมระดับ10 เมตรนะครับให้วิ่งไป ในช่วงเวลา ไม่ใช่ว่า4 วันหรือว่า96 ชั่วโมงก็จะมีลมพัดอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่แรงมาก นะครับแล้วก็ ไม่ได้ค่อยนะครับก็อยู่ในปานกลางลมพัดในเกณฑ์ปานกลางเล็กน้อยถึงปานกลางก็ทำให้ ขวามือเนี่ยความสูงคลื่นก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าจากวันนี้วันที่6ใช่ไหมครับไปถึงวันที่10นะฮะ คลื่นลมก็ทรงๆก็คือมี คลื่นอยู่ในเกณฑ์ทะเลเรียบมีคลื่นเล็กน้อยเป็นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ทะเลจะเรียบมากกว่าเพราะลมที่พัดมามันพัดแล้วมันก็ลดความเร็วลม ทำให้เกิดสมดุลแล้วทะเลมันก็ไม่ได้สูงหมายว่าคลื่นน่ะคลื่นเป็นพลังงานรูปหนึ่งซึ่งมีน้ำเป็นตัวกลางนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายสามารถออกทะเลดูแค่เมฆ CB เนี่ยหัวเราถ้ามีเมฆ CB ก็หลบหลีกมันเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาก็มาดูในเรื่องของฝนนะครับ ฝนก็เดี๋ยวเราเช็คฝนโดยการ refresh ให้มันเป็นค่าใหม่จากวันนี้วันอาทิตย์นะฮะให้วิ่งไปถึงวันศุกร์นะครับ สิ่งที่เราน่าจะเห็นต่อไปคือบ่ายวันนี้ฝนจะเยอะนะครับแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ภาคใกล้ๆทะเลก่อนก็คือภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบนภาคกลางแล้วก็อาจจะไปถึงภาคเหนือได้นะครับ ก็แต่ละวันก็รูปแบบฝนจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่ความเข้มข้นของความชื้นความเข้มข้นจากความชื้นก็มาจากทิศทางลมมรสุม ที่มีทิศที่แปรปรวนไม่แน่นอนเพราะว่ามันมีตัวกระตุ้นภายนอกนะครับทำให้ลมมรสุมอาจจะเป็นลมตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้ค่อนไปทางใต้ค่อนไปทางตะวันตก ถ้าค่อนไปทางตะวันตกก็แย่หน่อยเพราะว่าความชื้นจะถูกบล็อกโดยภูเขาถูกกั้นไว้นะครับเพราะความชื้นอยู่ระดับต่ำๆแต่ถ้าความ ลมที่พัดในทิศทางที่ย้อยมาทางใต้นะฮะหมายถึงว่าย้อยมาจากด้านใต้เงี้ยมันก็เป็นโชคดีเพราะว่า ความชื้นจากอ่าวไทยซึ่งไม่มีภูเขาบังก็จะเข้ามานะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่มาจากทางใต้มันจะมาด้วยเวลาสั้นๆเพราะว่า ลมจะพัดตะวันออกตะวันตกมากกว่าจะลมออกไปทางใต้ๆนะครับ แต่ก็มีให้พัดให้เห็นตลอดนะครับก็เป็นเหมือนกับ ก็ต้องติดตามสภาวะระบบลมนะครับ ทิศทางลมความแรงของลมความชื้นที่มาได้จากลมแล้วก็แสงแดดที่ปกคลุมก็จะส่งผลให้เกิด ฝนเนื่องจากการนำพาความร้อนชื้นขึ้นไปในแนวดิ่งนะครับ อันนี้ก็วิ่งไปถึงวันศุกร์แล้วนะผมเอาแค่นี้พอ เราจะเห็นว่าช่วง 13 นาฬิกาของวันอาทิตย์เนี่ยจะมีฝนทางด้านตะวันตกของประเทศไทยแล้วก็ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้จะฝนดีมากนะครับภาคใต้ฝนหนักภาคตะวันออกฝนดีภาคด้านตะวันตกของประเทศไทยก็ฝนใช้ได้สีเข้มนะครับ แต่พอ 16 นาฬิกาจะมีแถบฝนใหญ่เลยก็คือเกิดตั้งแต่ภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับแต่ตีเป็นภาคเหนือทั้งหมดก็ได้ภาคกลางตอนบนภาคอีสานเนี่ยมีหวังนะครับโดยเฉพาะอีสานใต้ก็จะมีฝนโดยทางด้านโคราชนี้น่าจะฝนดีแล้วก็บุรีรัมย์อะไรเงี้ยนะฮะทางด้านภาคตะวันออกก็ฝนดีนะครับ ภาคใต้นี่ดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ส่วน 19 นาฬิกาหรือทุ่มหนึ่งฝนก็มาเน้นหนักทางภาคอีสานตอนกลางนะครับขอนแก่นลงไปทางด้านมาทางอุบลขอนแก่นถึงอุบลเนี่ยฮะฝนจะหนักนะครับ ต่อไปพอ4 ทุ่มก็ภาคอีสานบนนะฮะ ต่อมาก็ตีหนึ่งก็จะน้อยลงไปมาตกตรงภาคกลางนิดนึงนะฮะตีสี่ก็ขยับขึ้นไปตกตรงตะเข็บไทยกับลาวนะครับ ต่อมาวันจันทร์ก็จะไม่มีฝนเช้าๆเพราะอากาศเย็นจมตัวพอเริ่ม 13 ก็จะมีฝนแต่ไปทางภาคเหนือด้านตะวันออกและอีสานด้านบนๆนะครับ พอ 16 นาฬิกาฝนก็ไปตกทางภาคอีสานนะฮะเพราะอย่างที่บอกแล้ววันจันทร์นี่ฝนจะดูเบาๆไปนิดนึงแต่ก็มีฝนตกนะครับ ทางภาคใต้ก็มีตรงไหนเปื้อนสีตรงนั้นมีฝนนะพูดง่ายๆหนักเบาขึ้นอยู่กับสีถ้าสีเข้มก็หนักสีจางก็เบานะครับ ก็ยังมีฝนอยู่โดยเฉพาะตอน4 ทุ่มฝนจะตกดีมากนะครับ ตกในแนวภาคเหนือดิ่งลงมาเลยนะครับอย่างเงี้ยลมจะพัดย้อยลงมาจากด้านล่างตรงนี้จะมีลมนะฮะพัดเข้าไปอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ความชื้นมันลอดเข้ามาแล้วก็ประกอบกับมีลักษณะของตัวแนวลมพัดสอบนะครับ พูดง่ายๆว่าวันจันทร์เนี่ยกลางวันฝนไม่ดีกลางคืนเนี่ยฝนดีตั้งแต่ประมาณสัก4 ทุ่มไปแล้วตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่อย่างเงี้ยนะฮะฝนตกต่อเนื่อง พอวันอังคารฝนจะกลับมาตกในช่วงบ่ายนะฮะก็อยู่ในระดับปานกลางเพราะลมมันจะพัดเป็นลมตะวันตกก็จะติดภูเขาทำให้ฝนมีไม่เยอะนะครับเห็นว่าลมพัดอย่างเงี้ยมันไม่ได้พัดจากด้านใต้มันพัดเป็นลมตะวันตกก็จะ มีฝนทางภาคเหนือมากกว่ากรุงเทพได้ด้วยนะฮะเพราะลมพัดเข้ามาได้จังหวะพอดี บางคนก็บอกทำไมกรุงเทพ ตึกเยอะไม่มีต้นไม้ฝนตกก็เป็นจังหวะลมชื้นที่พัดสอบเข้ามาพอดีเลยเป็นจังหวะนะครับแล้วฝนก็ไม่ได้ตกกรุงเทพมันตกจากปริมณฑลแล้วเข้ามาในกรุงเทพนะครับตกในพื้นที่ที่มีต้นไม้แล้วก็เคลื่อนเข้ามา ต่อไปจากทุ่มหนึ่งมา4 ทุ่มก็มีฝนอยู่นะฮะ แล้วสรุปแล้วก็คือวันจันทร์อังคารเล่นมาตกกลางคืนซะมากกว่านะครับจากการเคลื่อนที่ของฝนตั้งแต่4 ทุ่มก็ฝนก็ดีตอนกลางคืนต่อมาดูวันพุธนะฮะ วันพุธนี่ฝนตกตั้งแต่บ่ายนะฮะตั้งแต่ภาคใต้แล้วก็ประเทศไทยตอนบน ต่อมา 16 นาฬิกาหรือบ่าย 4 ฝนก็ตกหนาแน่นดังนั้นจำไว้เลยนะครับวันพุธนี่ฝนจะค่อนข้างดีตอนบ่ายบ่าย 4นะฮะภาคเหนือก็ดีภาคกลางก็ดีภาคตะวันออกก็ดีภาคอีสานก็ดีนะครับพอสมควรเลย ต่อมาก็ทุ่มหนึ่งก็จะจางแต่ก็ยังมีฝนตกเปะปะไปเรื่อยนะครับก็คือแบบ แล้วแต่พื้นที่ตรงนั้นว่ามีความชื้นอยู่ไหมนะครับแต่ว่ามีฝนตกให้เห็นตลอดเวลากทมนี่จะมีฝนตลอดเพราะลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยค่อนมาทางใต้ก็จะได้ฝนเลยนะครับวันพุธนะครับ วันพฤหัสฝนก็ตกดีในช่วงบ่ายค่ำเหมือนกันนะฮะช่วง 13 นาฬิกาช่วง 16 ก็จะมีฝนนะครับทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้เลยนะครับ ต่อมาทุ่มหนึ่งก็จะขยับมาแล้วก็มีการตกของฝนน้อยลงแต่ก็ยังเน้นภาคเหนือภาคกลางอยู่โดยเฉพาะกทมให้ฝนหนัก นะครับกทมจะมีฝนตกทุกวันนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธนะฮะพฤหัสด้วยนะครับ ต่อมาพออยู่ใกล้ทะเลมีความชื้นพอลมใต้พัดเข้ามากทมก็จะได้ฝนทันทีนะครับ ต่อมาวันศุกร์ช่วงบ่ายฝนก็มีใกล้ๆทะเลนะครับตามลมใต้ที่พัดเข้ามาลม ส่วน 16 นาฬิกาหรือบ่าย 4 ฝนก็จะ ตกอยู่ในเกณฑ์ปานกลางอาจจะมีหนักเป็นบางแห่งกทมให้ฝนด้วยนะครับ ต่อไปก็ทุ่มหนึ่งของวันศุกร์นะครับฝนก็ มีอยู่ในเกณฑ์ใกล้ๆทะเลนะครับเพราะลมที่พัดเป็นลมใต้ก็ฝนจะตกทางภาคใต้นะครับทางภาคตะวันออกแล้วก็ใกล้ทะเลนะฮะอันนี้ก็เป็นรูปแบบของฝนที่จะเกิดขึ้น ซึ่งเดี๋ยวมาติดตามในช่วงบ่ายช่วงค่ำนะแล้วแต่ว่าผมไปถึงที่คอนโดเร็วแค่ไหนนะครับเพราะเดี๋ยวเราคงต้องกลับไปที่นู่นเพื่อที่จะ ออกกำลังกายด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ต่อไปไปดูในเรื่องของ แบบจำลองอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นของ GFS นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นของ ECM ซึ่งก็ต้องเชื่อครึ่งใจเพราะว่าตอนคืนข้อมูลไม่ค่อยครบนะครับอันนี้พูดความจริงกัน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตอนตีหนึ่งของวันที่ 6 วันนี้นะครับ ว่าแนวโน้มมันเหมือนกับเขาไหมนะครับ แต่ที่ผมดูแล้วเหมือนกันนะครับที่ดูไว้ก่อนแล้วก็คือสีเขียวเนี่ยก็คือฝนในสัปดาห์นี้ตกดีนะฮะคลึงไปคลึงมาเพราะเนื่องจากว่าลมใต้พัดเข้ามาแต่ลมระดับบนเนี่ยมันอาจจะไม่รุนแรงในการดูดอากาศให้ยกตัวเท่าไหร่แต่ว่าลมระดับล่างนี่ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เป็นลมใต้ด้วย ก็จะเห็นฝนตั้งแต่วันนี้จนถึงประมาณครึ่งเดือนนะครับตกต่อเนื่องคือบ่ายค่ำบ่ายค่ำทุกวันซ้ำๆ ก็น่าจะได้น้ำกระจายตัวแล้วน้ำมาไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะฮะเพราะฉะนั้นจากภาพที่เห็นก็จะเห็นว่าเนี่ยทุกๆ6ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเราดูจากภาพนี้ก็จะมีอันเนี้ยนะฮะวันที่8นะฮะอย่างเงี้ยวันที่9ตอน7โมงเช้าเห็นไหมฮะเช้าก็มีฝนในบางวันนะครับเพราะฉะนั้นที่เราเห็นสีเขียวเปื้อนประเทศไทยตลอดเนี่ยก็หมายความว่ามีฝนตกตลอดนะฮะอาจจะไม่ตกต่อเนื่องอาจจะตกบ่ายค่ำบ่ายเย็นค่ำบ่ายเย็นค่ำนะฮะมีกลางคืนแถมด้วยบางวันจนถึงนู่นแหละนะฮะจนถึงกลางเดือนนี้19ใช่ไหมฮะก็คือค่อยไปทางปลายละอันนี้ก็คือวันที่21นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้วันที่6นะฮะจนถึงวันที่21เลยเนี่ย แนวโน้มฝนไม่ขาดหายดังนั้นเราจะได้การสะสมฝนไปเรื่อยๆนะฮะอาจจะไม่ได้ว่าวันเดียวน้ำเยอะมันก็ต้องสะสมไปต้องดูสักหลังจาก1สัปดาห์แล้วมาสู่เป็นลักษณะของน้ำเข้าเขื่อนน้ำเข้าแหล่งเก็บน้ำหรือน้ำไปอยู่ในพื้นที่ต่างๆก็อันนี้เรียนให้ทราบแบบนี้ว่ายังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ในอดีตที่มันแล้งก็ มาเป็นอดีตนะแต่ปัจจุบันนี้มันก็เริ่มจะมีฝนมากขึ้นส่วนน้ำจะได้เยอะได้น้อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของฝนที่ตกแล้วก็เครื่องมือที่วัดบางทีเราไปวัดแล้วไม่ได้ฝนก็เพราะว่า สถานีเราหยาบเกินไปนะฮะในปัจจุบันสถานีจะต้องห่างกันสัก10กิโล20กิโล50กิโลเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็เพื่อจะได้กระจายแล้วก็มอนิเตอร์หรือแสดงภาพการเปลี่ยนแปลงของลมฟ้าอากาศโดยเฉพาะปริมาณฝนตกหลายพื้นที่นะฮะแต่สถานีเรามีแบบบางที่ซึ่งมันก็ไม่ตรวจเพราะว่าปกติแล้วสถานีตรวจอากาศจะอยู่ที่ สถานีอุตุนิยมวิทยาซึ่งอยู่ในเมืองนะครับก็เรียกว่าอยู่ในศูนย์ราชการที่เราเห็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาฝนศูนย์ราชการเป็นพื้นที่เจริญแล้วฝนไม่ค่อยตกเพราะว่ามีหินปูนทรายเป็นเมืองอ่ะความเป็นเมืองทำให้เกิดความร้อนความร้อนทำให้เมฆมันฝ่อลง ตรงไหนที่เป็นป่าเป็นเขาอ่ะมันก็ยังตกอยู่คล้ายๆเหมือนเดิมนะครับตรงไหนที่เป็นพื้นที่ที่เป็น สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะฮะความร้อนที่ปลดปล่อยมันก็จะไม่ค่อยมีฝนเข้ามานะครับ ดูแนวโน้มฝนดีนะครับหรือไงก็ติดตามเรื่อยๆเดี๋ยวเราติดตามในช่วงบ่ายต่อไปช่วงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ